อายุเท่าไหร่ เข้าไป search ใน Google นะ ลีน่าจัง วิกิพีเดีย ไม่ออกไปไหนหรอครับ ไม่อะ ไม่ออก ทำไม จะสิงร่างเนี้ย ไปศาลตายาย ไม่อะ ตายายไม่ให้เข้า นี่ก็มาไลฟ์สดข้ามเวลา ในสิ่งที่ไม่อยากทำ ทำอะไร ร้อยกว่าเรื่องอะ นิทานอีสปอะไม่รู้จักหรอ ชาวนากับงูเห่า เด็กเลี้ยงแกะอย่างเงี้ย ราชสีห์กับหนูอะ ทำไมวันนี้ไม่น่ารักเลย แล้วยังไง Delivery พวงมาลัยนี่ Delivery ได้หรอ ที่ไหนอะ เอามาถวายไม่ได้หรอ ปากกับแก้มอันไหนแดงกว่ากัน ก็ไปเทียบกับแก้มลิงนะ ก็ไม่รู้ไม่เคยไป ก็ไม่อยากทำไง อะไร จุดธูปหนึ่งดอก จุดอะไร ไม่เข้าใจ จะสิงร่างเนี้ย ไม่ออก อะไรอะ แล้วไอ้คนเนี้ย อะไรเนี่ย Call me name อะ ไปตั้งสติใหม่นะ ไม่ใช่น้อง พี่นี่แหละ อะไรอะ ก็พูดไปแล้วไง